อันนี้คือไส้หมูนะครับ นี่เอามาจาก บริษัทค้าสัตว์นะครับ
โรงงานฆ่าสัตว์ครับ
โรงงานฆ่าสัตว์
ไม่ใช่บริษัทฆ่าสัตว์ <laughs> เดี๋ยว
ตอนนี้ต้องเอา สายมากขึ้นบนนี้ ทีนี้เนื้อมันออกมาเป็น
นี้นะคะ ต้องเอามาใส่น้ำแบบนี้นะคะ เพื่อให้รูของไส้เนี่ย ให้ปากของไส้เนี่ย มันจะได้เปิดกว้างขึ้น เพื่อที่จะใส่ ไอ้ท่อพลาสติกนี้ได้ง่ายนะคะ ทำยากมากเลยค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่เดวิด ตอนนี้นักเรียนทำไม่ได้แล้วค่ะ คุณครูช่วยนะคะ ตอนนี้
เออ
ปลายของไส้นะคะ ต้องผูกไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อที่เราใส่ลงไปในไส้เนี่ย มันหลุดออกมานะคะ ผูกแบบนี้นะคะ ผูกเป็นช่อนะคะ ผูกกี่ครั้งคะ
ผูกเดียว
ผูกเดียว ผูกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ โอเค ได้นะคะ
ดึงนะ ให้มัน ตึงๆโอเค
ดึงแล้วค่ะ
กดตอนนี้เอาเนื้อมาใส่
ได้ไหม อ๋อตอนนี้เอาเนื้อใส่นะคะ
ครับเดี๋ยวยังมีอะไร พิเศษด้วย ดึงอันเดียวเดี๋ยวเอานี้เข้ามา
มีอะไร ค่ะ
เอากดรู
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันมันทำรูเล็กสักอัน
อ๋อ
กดตอนแรกมันมีลมจากเครื่อง มันเข้าไป
อ๋อมันจะ
ก็ได้เป็นบอลลูนเลย
อ๋อ ต้องเอาไม้จิ้มฟันนะคะ เจาะที่ปลายไส้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อเขาเรียกอะไรเป็นความดันใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นความดันของลมนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไส้มันบวมลงข้างใน
อย่าดึงไส้ดิ
เอาอย่าดึงไส้ <laughs> พอไหมคะ พอไหมรูเดียว
รูเดียวพอ
โอเค หนึ่งรูนะคะ เจาะไปแล้วค่ะ
โอเคตอนนี้เอาเนื้อมาใส่
อันนี้เอาเนื้อใส่นะคะ
ครับ เดี๋ยวเอาถาดมาลง เก่งมากเลย ตอนนี้ออกมาเป็นไส้กรอกแล้วนะครับ สวยตึงๆ
แน่นๆตึงๆนะคะ แน่นมากเลย
ไม่ต้องกดแรง
ค่ะ
แค่เบาๆ
แล้วค่ะ
แต่มันช้าไปหน่อยก็เปิดเลยสีนะครับ
ไม่อัดนะคะ
ปล่อยนี้เลยครับไม่ต้องเกรงนะครับ
โอเคค่ะ ให้จับตรงนี้ใช่ไหมคะ
แค่จับตรงนั้นทำไม ใช่
เอาเลยค่ะมาแล้วค่ะ
เนื้อหมดแล้วนะครับ
เนื้อกี่กิโลคะวันนี้
empty empty
เนื้อกี่กิโลคะวันนี้
อันนี้แค่กิโลประมาณกิโลหนึ่งขีดนะครับโอเค หอมจริงๆ Chorizo chorizo ตอนนี้เนื้อเสร็จแล้วนะครับ นี่คือความยาวของ ไส้กรอกนะครับ
ไส้หมูนะคะ
ตอนนี้ทำเป็นตัวไส้กรอกเลยนะครับ
ตอนนี้ผูกใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องผูกครับตอนนี้ต้อง
ยังไม่ผูก
กดกับ นิ้วกับ นี่ แบบนี้นิดนึง
อ่ะอันนี้ยังไม่ผูกเหรอ
ไม่ต้องผูก
อ่า
นอกแค่มาทำเป็นม้ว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 น3-4ครั้งนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ กะระยะให้กว้างก็เท่ากันนะคะ ประมาณนี้
ใช่
ใช่ไหม
กดเป็น มิดเดิลเลยครับ
นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เรียนคอร์สทำไส้กรอกกับคุณครูเดวิดนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ทุกคนเห็นไหมคะ อุ้ย
อ่า
<laughs> เรียนจบคอร์สแล้วค่ะ วันนี้คุณครูสอนนะคะ นี่นะคะ
เด็กนักเรียนเรียนเก่งมากเลยนะครับ เยี่ยมสุดยอดเลย
ยิ้มภูมิใจ
เดี๋ยวทำต่อ
ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
ไม่จ่ายครับ
อ๋อไม่จ่าย